สนามบินนานาชาติคันไซเนี่ยถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของการก่อสร้างอย่างแท้จริงเลย และถือได้ว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีมูลค่าเนี่ยมากกว่า 21,000 ล้านดอลลาร์ อะไรกันที่ทำให้สนามบินเนี่ยมีราคาแพงเวอร์ถึงขนาดนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่าทำไมสนามบินคันไซที่โอซาก้าเนี่ยถึงมีราคาที่แพงขนาดนั้น เสื้อคงตรงกันเนี่ยสนามบินนานาชาติคันไซนั้นถือได้ว่าเป็นสนามบินหนึ่งที่สำคัญที่สุดในโลก เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่ง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยโครงการนี้ได้ปรากฏเป็นนวัตกรรมที่โดดเด่นอย่างยิ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของญี่ปุ่น แต่ก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปมันก็ได้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงมากมาย พื้นที่เนี่ยก็ถูกขยายไปก่อนที่จะถูกแปรรูปให้เป็นทรัพย์สินของเอกชน ดังนั้นบริษัทวินชีจึงได้รับมอบหมายโปรเจกต์อันใหญ่อึ้งในการปรับปรุงสนามบินให้ทันสมัยก่อนงาน Expo 2025 ซึ่งเข้าตรงกันเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากเลยทั้งในเรื่องของการจัดการในด้านงานวิศวกรรม และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้เนี่ยบริษัทวินชีถึงก็ตัดสินใจมุ่งเน้นไปที่ความหรูหราสไตล์ฝรั่งเศส และสนามบินคันไซเนี่ยกลายเป็นหน้าต่างแรกสำหรับต้อนรับงาน Expo 2025 ที่จัดขึ้นที่ญี่ปุ่นได้จริงเหรอ เดี๋ยวไปหาคำตอบกันในวิดีโอนี้ไปกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมาดูประวัติศาสตร์ของสนามบินคันไซนั้นก่อน ซึ่งก่อนที่สนามบินนี้เนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีความสำคัญมากที่สุดในโลก สนามบินนานาชาติคันไซเนี่ยตั้งอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมอย่างแท้จริง และในปี 2019 มีผู้โดยสารมากกว่า 30 ล้านคนได้ผ่านสนามบินนี้ทำให้มันเนี่ยเป็นเหมือนประตูบานแรกต้อนรับชาวต่างชาติเข้าสู่เมืองโอซาก้า และก็ยังเป็นประตูสู่ Expo 2025 ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอาคารนี้ถูกสร้างขึ้นบนเกาะเทียม ซึ่งในช่วงทศวรรษปี 1960 ภูมิภาคคันไซเนี่ยก็ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองพร้อมรับสนามบินขนาดนั้น ทั้งในเรื่องของแง่เศรษฐกิจและเรื่องการเมืองแถมมันเนี่ยจะต้องถูกเติมเต็มด้วยแรงขับเคลื่อนใหม่ด้วยการก่อสร้างสนามบิน ดังนั้นในช่วงปลายทศวรรษปี 1960 จึงเริ่มมีไอเดียก่อตัวขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทางการเนี่ยได้ตัดสินใจสร้างโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์อันนี้ใหม่ วัตถุประสงค์เนี่ยก็ชัดเจนมาก ก็เพื่อรับมือกับปัญหาความจุที่แตกต่างกันของแต่ละสนามบินในญี่ปุ่น และเพื่อตอบสนองข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ และข้อจำกัดที่ส่งผลกระทบต่อประชากร และเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของการใช้พื้นที่เนี่ยสนามบินนี้จะถูกออกแบบมาให้ต่างออกไป และถูกสร้างขึ้นบนเกาะเทียมในทะเล ทางตอนใต้ของอ่าวโอซาก้าทำให้สนามบินนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไม่มีวันปิดโดยไม่รบกวนชาวเมืองเลย แต่ยังก็ตามเนี่ยกลุ่มชาวประมงกลุ่มหนึ่งก็ลุกขึ้นมาต่อต้าน โดยอ้างว่าสนามบินนี้เนี่ยทำลายสัตว์และพืชทางทะเล แต่จากนั้นเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ก็เงียบลงไปอย่างรวดเร็วด้วยการชดเชยทางการเงินเป็นจำนวนมากจากรัฐบาลญี่ปุ่น นอกจากนี้โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ยังรวมถึงการสร้างเกาะเทียม เพื่อใช้รองรับโครงสร้างอาคารสนามบินได้ การก่อสร้างนั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 1987 ซึ่งมีการเริ่มดำเนินการขุดลอกและถมที่ดินครั้งใหญ่ เพื่อสร้างเป็นรากฐานของเกาะ และในปี 1989 การถมที่ดินเนี่ยก็สำเร็จลง และอาคารสนามบินเนี่ยมีความสูงประมาณ 30 เมตร ใช้คนงานเนี่ยกว่า 10,000 คนรวมเวลาทำงานแล้วประมาณ 10 ล้านชั่วโมงเป็นเวลา 3 ปี และมีเรือถึง 80 ลำเข้าร่วมการก่อสร้าง และใช้วัสดุมากกว่า 21 ล้านลูกบาศก์เมตร และในเมื่อมันเป็นเกาะเนี่ยเราก็เลยมีทางเข้าไปที่เกาะนี้ใช่ไหมทำให้ก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่มีชื่อว่า Skygate Bridge ในปี 1991 ที่ก็มีการเปิดตัวขึ้นมาด้วยความยาว 3.7 กิโลเมตรมันเชื่อมต่อเกาะนี้กับแผ่นดินใหญ่ แต่ก็ตามตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสนามบินคันไซนั้นก็ได้พบกับปัญหาที่สำคัญ อันที่จริงแล้วเนี่ยน้ำหนักของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนั้นก็ได้สร้างแรงที่บีบอัดพื้นทะเลซึ่งนำไปสู่การยุบตัวของโครงสร้าง เกาะเนี่ยก็จมตัวลงประมาณ 8-10 เมตร ซึ่งมากกว่าที่วิศวกรคำนวณไว้ตอนแรกมาก และเพื่อต่อสู้กับปรากฏการณ์นี้ วิศวกรเนี่ยได้เริ่มติดตั้งเสาเข็มที่ประดับได้ 1 ล้านต้น เพื่อใช้ในการรองรับโครงสร้างของอาคารสนามบิน ซึ่งระบบแม่แรงไฮดรอลิกเนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้กับเสาเข็มเหล่านี้ เพื่อเป็นการตรวจสอบและปรับสมดุลของแพลตฟอร์มที่ตั้งอยู่ข้างบน ในญี่ปุ่นเนี่ยสนามบินแห่งนี้นั้น ถือว่าเป็นสนามบินแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่เคยทำอะไรครึ่งๆกลางๆ และแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเป็นประเทศที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุดในโลก ดังนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นก็ชอบมากๆที่จะเป็นส่วนหนึ่งในทุกสิ่งที่พวกเขาทำขึ้นมา และสำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สนามบินนี้ดูว้าวที่สุด ซึ่งเมื่อเปิดให้บริการไปแล้วเนี่ยสนามบินนานาชาติคันไซเนี่ยเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในโลก และในเวลา 30 ปีตั้งแต่เปิดมาเนี่ยก็ไม่มีสัมภาระหรือกระเป๋าใดๆของผู้โดยสารสูญหายเลยความสำเร็จนี้เนี่ยก็น่าประทับใจยิ่งขึ้นเพราะสนามบินคันไซเนี่ยจัดอยู่ในอันดับที่ 7 ในบรรดาสนามบินที่มีผู้โดยสารมากที่สุดในโลก แต่ก็ตามค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเนี่ยมันก็แพงสูงลิ่วออกซะมากๆ และสูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่างบประมาณที่วางแผนเอาไว้เมื่อตอนแรกมาก สิ่งนี้ส่งผลให้ค่าธรรมเนียมสำหรับการใช้สนามบินในการขึ้นลงนั้น มีการคิดต่อสายการบินเพิ่มขึ้น ดังนั้นหลังจากสนามบินเปิดตัวในปี 1994 สนามบินนานาชาติคันไซเนี่ยก็กลายเป็นสนามบินที่แพงที่สุดในโลก แต่ในฝั่งของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เข้าควบคุมทางด้านการเงิน โดยควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมแรกเข้าและภาษีการลงจอดนั้นจึงเพิ่มขึ้น เพื่อชดเชยการขาดดุลทางการเงิน แต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆเนี่ยสนามบินก็ยังเป็นหนี้อย่างหนักอยู่ดีได้มีการจ่ายเงิน560ล้านดอลลาร์ในแต่ละปี เพื่อเป็นการชำระคืนดอกเบี้ย และเพื่อให้สนามบินนี้เนี่ยทำงานต่อไปและมีเครื่องบินมาลง แล้วก็เพื่อเป็นการดึงดูดสายการบินต่างชาติเข้ามาเนี่ยรัฐบาลก็ได้ตัดสินใจที่จะเริ่มดำเนินการ renovate ครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งทางฝั่งญี่ปุ่นจะ renovate ตามลำพังเนี่ยก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆแล้วก็มีความยุ่งยากเรื่องของการประสานงานเป็นอย่างมากอีกด้วยแถมฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยกลับไปมองหาบริษัทที่ยังไม่รับสัมปทานในการดูแลจัดการบริหารน่านฟ้า และบริหารระบบสนามบินทั้งหมดพร้อมการอัปเกรดสนามบินคันไซให้ทันสมัยไปอีก ตั้งแต่ญี่ปุ่นเริ่มเปิดสนามบินนานาชาติคันไซขึ้นมาเนี่ยญี่ปุ่นก็ได้ความท้าทายมากมาย ปัญหาเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ปีแรกๆของการให้บริการ ในปี 1995 สนามบินถูกโจมตีด้วยแผ่นดินไหวโกเบ จุดศูนย์กลางของมันเนี่ยอยู่ห่างจากโครงสร้างเพียง 20 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ก็ตามอาคารเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ไม่มีการบุบสลายใดๆ และต่อมาในปี 1998 เนี่ยสนามบินนี้ก็ยังทนต่อพายุไต้ฝุ่นได้อีกด้วย แต่การยุบตัวของเกาะเทียมนั้นก็ยังคงเป็นปัญหาที่มีความท้าทายที่สำคัญ แต่ก็แลกมาด้วยความเจริญรุ่งเรืองของสนามบินนี้ทำให้โอซาก้าเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางในการเดินทางอย่างแท้จริงไปเลย ซึ่งก็รวมถึงไฟลต์ในประเทศและระหว่างประเทศ และพอผ่านเวลาไปเนี่ยอาการของการยุบตัวเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเกาะเนี่ยก็ยุบตัวช้าลงทำให้ฝั่งของรัฐบาลเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเริ่มโครงการก่อสร้างใหม่ทั้งหมดที่เริ่มต้นขึ้นในปี 2003 ด้วยการเพิ่มรันเวย์ที่ 2 ที่มีความยาวถึง 4,000 เมตร และสร้างเสร็จในปี 2004 ซึ่งก็ได้เริ่มการก่อสร้างบนเกาะเล็กๆอีกอันหนึ่งขึ้นมาทันที ดังนั้นในปี 2004 โปรเจกต์ขยายตัวเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นเกาะเทียมแห่งที่2เนี่ยก็มีการสร้างตัวขึ้นมา ด้วยวิธีนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยตั้งใจที่จะเพิ่มความจุ แต่ก็ยังรวมถึงความน่าเชื่อถือของสนามบินคันไซอีกด้วย ในวันที่ 2 สิงหาคมปี 2007 รันเวย์ที่ 2 นั้นก็เปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งรันเวย์นี้เนี่ยจะใช้สำหรับการลงจอดเท่านั้น และจะมีการอนุญาตให้เครื่องบินเนี่ยบินขึ้นเฉพาะเมื่อรันเวย์อื่นปิดเท่านั้น ด้วยการขยายตัวที่ตามมานี้สนามบินเนี่ยจึงเริ่มเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง และในเดือนกันยายนปี 2012 นั้น อาคารเทอร์มินอลผู้โดยสารที่2เนี่ยก็เปิดขึ้นมา แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้น มันก็มีการเสริมสร้างโครงสร้างการป้องกันของเกาะ ระบบไฟฟ้า และการปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ ซึ่งเป้าหมายหลักเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม เป็นการปรับปรุงสนามบินให้ทันสมัย และเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของผู้เดินทาง ในปี 2014 เนี่ย การจัดการของสนามบินคันไซนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงออกไป ใช้เวลาเพียง 2 ปีในปี 2016 เนี่ยมันได้ถูกแปรรูปเป็นของเอกชน เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2015 บริษัทคู่ค้าวินชีแอร์พอร์ตและโอริกได้รับสัมปทานในการดำเนินงานของสนามบินคันไซในโอซาก้า และสนามบินอีกแห่งอย่างสนามบินอิตามิ เป็นแห่งที่ 2 บริษัทนี้เนี่ยได้รับสัมปทานอยู่ สัญญาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 เมษายน ปี 2016 และจะมีผลบังคับใช้ถึงปี 2060 และเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2018 มันก็ได้มีพายุไต้ฝุ่นเจบีผ่านมาก่อให้เกิดความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ และการปรับปรุงสำหรับโปรเจกต์ที่ใหญ่มหึมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ยากเอาซะมากๆ พายุไต้ฝุ่นเจบีเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของสนามบินคันไซ โครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากถูกน้ำท่วม สะพานทางเข้าเนี่ยได้รับความเสียหาย และก็ได้มีเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งถูกผลักดันด้วยความแรงของพายุ พุ่งชนสะพานสกายเกตบริดจ์ผู้คน 8,000 คนถูกติดอยู่ในสนามบินทำให้เทอร์มินอลทั้งหมดและรันเวย์ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกปิดไปชั่วคราว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในปี 1995 ทำให้มีระบบต้านทานแผ่นดินไหวเนี่ยถูกติดตั้งเข้ามา แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยไม่สามารถต้านทานพายุไต้ฝุ่นเจบีได้ ซึ่งทางการญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นนี้ มีการร้องเรียนเข้ามามากมาย เกี่ยวกับระบบต่างๆของอุปกรณ์ไฟฟ้าของสนามบินคันไซ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะอยู่ใต้ดินทำให้ระบบพวกนี้เนี่ยก็มีความอ่อนแอเป็นอย่างมาก เมื่อได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่น และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยสนามบินคันไซถือได้เป็นศูนย์กลางหลักในการขนส่งสินค้าทำให้เกิดความโกลาหลยิ่งขึ้นไปอีก แต่ปกติในญี่ปุ่นเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันอยู่แค่ไม่นานหรอก ใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยการจราจรของสนามบินคันไซนั้นก็กลับมาเป็นปกติ และแต่ในวันที่ 21 กันยายน ก็ถึงตาของบริษัทวินชีจากฝรั่งเศส ที่จะเข้ามามีบทบาทเคียงข้างบริษัทคู่ค้าโอริกซ์เพื่อเปิดสนามบินนี้เป็นประตูต้อนรับสู่งาน Expo 2025 เป็นความร่วมมือระหว่างฝรั่งเศสและญี่ปุ่น ที่ดูเหมือนว่าจะได้รับการยกย่องอย่างเป็นเอกฉันท์แต่การเดิมพันของวินชีเนี่ยอยู่ห่างไกลจากการชนะภารกิจหลักของพวกเขานั่นคือการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารหลัก และปรับปรุงระบบโครงสร้างต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยอาคารผู้โดยสารเนี่ยมันก็เล็กเกินไป ไม่เหมาะสำหรับการรองรับผู้โดยสารเป็นจำนวนมากอีกต่อไป ทำให้มีการเปิด terminal ผู้โดยสารใหม่ในวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2023 นอกจากนี้ทางฝั่งวินชีเนี่ยก็ยังคงต้องตรวจสอบความอ่อนแอทางโครงสร้างของสนามบินคันไซอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความปลอดภัยของเกาะนี้ ซึ่งก็ได้มีการสร้างเขื่อนด้วยโครงสร้างคอนกรีตกว่า 40,000 ชิ้น ที่มีน้ำหนักถึง 20 ตัน ถูกวางกระจายไปทั่วเกาะ และมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยกว่า 266,000 ดอลลาร์ นอกจากนี้วินชีเนี่ยยังได้รับภารกิจในการปรับปรุงโครงสร้างด้านพลังงานของสนามบินนี้ให้ทันสมัยขึ้นไปอีก ดังนั้นจึงมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นจำนวนมาก เพื่อสนามบินนี้เนี่ยมีความอิสระทางด้านพลังงานอย่างสมบูรณ์ ซึ่งพลังงานเนี่ยก็ถูกใช้เป็นจำนวนมาก เพราะตั้งแต่ยิ่งมีการเปิด terminal 3 เข้ามาเนี่ยสนามบินนี้ก็มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานมามากเลย ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยสนามบินคันไซนั้นสามารถรองรับผู้โดยสารเกินขีดจำกัด 40 ล้านคนได้ตลอดเวลา ซึ่งรวม flight บินในประเทศและ flight บินระหว่างประเทศแล้ว แล้วก็ต้องรวมกับระบบการจัดการผู้โดยสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งความสำเร็จในสนามบินคันไซนี้เนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญอย่างมากสำหรับบริษัทวินชี และดูเหมือนว่าภารกิจนี้เนี่ยจะสำเร็จซะด้วย อย่างไรก็ตามการลงทุนของฝรั่งเศสในการปรับปรุงสนามบินคันไซเนี่ยก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ทุกอย่างเนี่ยถูกคิดมาเพื่อบรรลุความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปที่สนามบินคันไซนั้น เราจะได้เห็นแกลเลอรี่ดิวตี้ฟรีขนาดใหญ่ขนาด 10,000 ตารางเมตร ซึ่งมีความหรูหราสไตล์ฝรั่งเศสที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ซึ่งการตกแต่งระดับ high-end นี้มุ่งเป้าไปยังผู้เดินทางชาวเอเชียเป็นหลัก แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยก็สร้างความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากของระบบการจัดการด้วยนิสัยการทำงานต่างๆของพนักงานเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไป และธุรกิจในญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเข้ามาดีลกับสนามบินเพื่อมาเปิดร้านในนี้ ซึ่งมันก็เป็นการเปิดทางให้ฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยนำ pavilion ตัวเองมาตั้งในงาน Expo 2025 ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยได้ชูความสามารถในการพัฒนาสังคมแห่งอนาคต ซึ่ง pavilion ของพวกเขานั้นถูกออกแบบภายใต้หัวข้อเพลงสรรเสริญความรัก ในลักษณะของสะพานเชื่อมระหว่างธรรมชาติและมนุษย์ ซึ่งเป็นหลักการหลักๆ 3 ข้อของชาวฝรั่งเศส นั่นก็คือความกล้าหาญ ความรู้ความชำนาญ และความมุ่งมั่น ด้วยเหตุผลนี้ฝรั่งเศสเนี่ยก็หวังที่จะสัมผัสหัวใจของหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่น ในงาน Expo 2025 ที่จัดขึ้นในโอซาก้า ซึ่งก็ได้จัดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 13 ตุลาคมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ซึ่งหัวข้อในการจัดงานนี้คือการออกแบบสังคมแห่งอนาคต และการใช้จินตนาการถึงชีวิตที่เราจะอยู่กันในวันพรุ่งนี้ ซึ่งสถานที่ที่หลายประเทศเนี่ยมาจัด pavilion กัน ก็สไตล์คล้ายๆกับสนามบินนี้เลย เพราะสถานที่นี้เนี่ยมาตั้งอยู่บนเกาะเทียมยูเมชิมะในอ่าวโอซาก้า ซึ่งจากงาน Expo 1970 ที่เมืองซูวิตะเนี่ยถือได้ว่าเป็นครั้งที่ 2 ของญี่ปุ่น ในการเป็นเจ้าภาพจัดงานดังกล่าว และเช่นเดียวกันกับการจัดงานใดๆที่มีขนาดใหญ่โตขนาดนี้ การจัดเตรียมงานก่อสร้างนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมาก และมีความล่าช้าในการก่อสร้างตามมาบ่อยครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกัน เพราะเกิดปัญหาขึ้นมามากมาย แต่ว่าทางการทั้งสองประเทศเนี่ยแต่ว่าทางการญี่ปุ่นร่วมมือกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็สามารถฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ดังนั้นสนามบินนานาชาติคันไซเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีความสำคัญมากที่สุดในโลก โปรเจกต์นี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของญี่ปุ่น แต่ก็ตามสนามบินนี้อยู่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ผุดขึ้นมาชั่วพริบตา โครงสร้างของมันเนี่ยต้องได้รับการปรับปรุงใหม่ถึงหลายครั้ง ตั้งแต่ปีแรกของการเปิดให้บริการจนถึงทุกวันนี้ สนามบินนี้เนี่ยก็รองรับผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก และผลักดันเศรษฐกิจญี่ปุ่นให้ก้าวไปอีกขั้น และถือว่าเป็นโปรเจกต์แปลกตาที่อยู่ดีเนี่ยสนามบินจะอยู่บนเกาะเทียมในอ่าวโอซาก้า ซึ่งทุกวันนี้การบริหารจัดการเนี่ยก็ไปอยู่กับสัมปทานของบริษัทฝรั่งเศส ซึ่งถือได้ว่าทำออกมาได้ดีเลย และทุกวันนี้สนามบินนี้เนี่ยก็ยังผ่านการปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างเต็มที่ และทุกคนล่ะเคยไปสนามบินคันไซหรือว่าสนามบินอะไรต่างๆในญี่ปุ่นหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ที่ aTech นะครับ